บ๊ายบายค่ะพี่ ว้าว ว้าว เจ้าเข้าไปทำอะไรในนั้นเล่า ออกมาเถิด เขาไม่ได้ห้ามเข้าไปใช่ไหมคะ ไม่ได้มีป้ายห้ามใช่ไหมคะ ไม่มีนะ ดูยัง ไม่มีป้ายนะ โอเค เข้าได้ทำไมเป็นตัวอย่างนั้นน่ะ มาอีกบานหนึ่งไหมนี่กระจกบานนี้ล่ะ ไป ถอยออกมา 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 หันกลับไปดูบ้าบ้านนู่นนู่น อุ้ย ความรู้สึกของลูกฉันก็ไม่ใช่แต่ต้องมาด้วย <laughs> คุณน้าคุณตาคุณยายบับเบิ้ลไปจูงคุณตา <laughs> ตาบอกเหนื่อยเว้ย เหนื่อยตอนแก่ <laughs> ไข่ยักษ์มากเลยครับ โอ้โห ไข่ตัวเท่าบับเบิ้ลเลยอะ เนี่ยถ้ามีไข่อันนี้บับเบิ้ลน่ะไม่ต้องแย่งไข่กับป้าโอแล้วนะ ไข่ยักษ์มาก บับเบิ้ลไม่ปีนนะลูก ไม่ปีนนะ To you Happy birthday to you Happy birthday to เย้ โบบาแบบมือหดๆอ่ะ โบบาไม่ต้องกลัวลูก ให้ครบหมดยังอาหารให้ครบหมดไหม ฮะให้อาหารครบหมดยัง
หมด
หมดยังบอแบวิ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  วิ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  พี่เขาเข้ามาใกล้โบบากลัว วิวิวิ วิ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  ออกมาออกมา โบบาเต่าเต่า <laughs>
เขาไม่กิน
อยู่นี่ โบบา โบบา ไปไหนแล้วนกอ่ะ นู่นนู่นนู่นอยู่บนนู้นลูกนู่น นกเต็มเลย ว้าวนู่นเกาะมือป๊าป๊าแล้ว อุ้ย บับเบิ้ลเต็มเลย อุ้ยครับ นกไม่ยอมกินอาหารตัวเองก็งอน เออ อ้าว <laughs> อุ้ยเกาะคุณตาเต็มเลย โอ้เกาะมือลุงอีท
อิ่มแล้ว
เฮ้ย ไปยัง
อืม
ไปกันยัง
ยังอยู่ข้างหลังนี่
โอ้โหใกล้เชียว พ่อบอกสับกินซะเนาะ
อิ่มแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ไม่ยอมจ้ะ
<laughs> ไม่ออกเนี่ย แต่มันชอบพ่อนะ <laughs>
บับเบิ้ลกล้าไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ หรือว่าไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรออุ้ยบ้านดูบ้านผีสิงอุ้ยน่ากลัวจังเลย ข้างบนนะลูกเพราะว่าเห็นไหมข้างบน อ่า มาครับมาครับ มาสินั่นประตูปิด <laughs> เอามาป๊าป๊าอุ้มมา
ไม่กลัว
มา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 
ไม่เราอยู่ด้านหลังตาตา
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยไฟดับ
อุ้ย ทำยังไงดีอ่ะ
มืดเลย
บับเบิ้ลโบบา เมื่อกี้ยังมีอยู่เลยแบ็คลง black light
เสียงน่ากลัวมาก ร้องไหม ไง กลัว ล่า ไม่รอด ลูกกลัวผี เอาก็ใครอยากเข้าอ่ะ
ป้าอุ้มป้าอุ้ม
ไม่ได้จิ๋ว ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ใครโดนแกง โอเคโอเคกลัวผี มันไปแล้วลูกมันกล้ามากจ้า แก๊งนี้ บอกมือหน่อย เป็นลมแล้วเป็นลมแล้วโอ้โหมาก โอ้ ไปต่อเลยว่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ เป็นอย่างไร ป้าเป็นลมเปล่าป้า แอมโมเนียหน่อยค่ะปฐมพยาบาลหน่อยค่ะ อย่าหาทำอย่าหา เก่งมาก ว้าวบ๊ายบาย อาชิน เก่ง ว้าว
แค่นี้แหละ
แบบก็กลัวครับ อ่าป๊าป๊า ป้าโอลุงอีทครับบับเบิ้ลบับเบิ้ลระวังไม่เอาหัวออกไปนะลูก โบบาชอบไหม ชอบไหม โอ้
สระน้ำหรือเปล่า
สระน้ำหรือเปล่าบับเบิ้ลกลัวสระน้ำหรือเปล่า
แม่ป๊าป๊านี่สระน้ำ
ใช่หนูเอาไว้เอามือออก่ไปลูกเอามือออกไป
ใช
เอาพ่อเอาพ่อ
นั่งนิ่งๆกันนะอย่าขยับแรงนะเพราะเรา
นี่ป้าโอยนี่ไง
อยู่สูงมาก
นั่นไงนั่นไง
นู่นป้าโอกับน้าแป๊บอยู่ทางนู้น ว้าวเรานั่งกระเช้าลอยฟ้ากันอยู่ครับ
เรารีบร้อนกันเพราะว่ามาช้า
เรามาช้าแล้วแต่ก็ดีแล้วมันไม่ร้อนมาก โอ้ โอ้ ป้าโอกับน้าแบ๊บอยู่ลำนู้นแล้วก็ลุงอีทด้วย